สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนั้นตัด ตัดชุดโซ่คอนะครับ ชุดสเตอร์คอนะครับ เนี่ยกองอ้วกยวกนะครับ วันนี้มาทำตะแกรงนะครับ สูงไปบ่ข้างคุณเอาลงอีกหน่อยหนึงได้บ่ หรือว่าแต้มข้างคุณล่ะ บ่ เออเอาแต้มแล้วก็แล้ว แต้มติดแล้วบ่ ข้าง ข้างไม่ตกก็ติดแล้ว อ๋อเอาเอาวางมือ เอาเอาขึ้นดู อีกหน่อยนึงเมืองสันเขาจะให้มันทอกัน เออเออ นี่แหละ เนี่ยครับ ทำตัวกันลมนะครับ คือ คันนี้นะครับที่ต่อแล้วยกตะแกรงขึ้นสูงกว่า กว่าอุ้มลมเป่าขี้รีบนะครับ ทีนี้ขี้รีบออกมาตรงนี้ครับ มากองไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เลยทำตัวกันไว้ก่อนครับ เพราะว่าปกติปลายอุ้มลม กับ กับถาดตะแกรงมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้มันห่างอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ นั่นนะครับ ที่เห็นเป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กสีสเตนเลสแดงๆนะครับ เอามากันไว้นะครับ เวลามันโยกไปข้างหน้ามันจะแกว่งขึ้นบนเออ น่าจะหลบได้ เดี๋ยวให้ดูคันใหม่ คันใหม่นี่คือ ระบบเดิมๆเขานะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับมันจะห่างแค่ประมาณเส้น ห่างอยู่ประมาณเซน แต่เราใส่ห่างประมาณมิล <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ เราทำเราทำถาดตะแกรงเป็นแบบโยนนะครับ มันก็จะโยกขึ้นบนนะครับ ห่างประมาณครึ่งเซนเนาะที่เราทำนะครับ กันไม่ให้ล้มออกเลยครับ ให้ล้มเป่าอยู่ข้างในอย่างเดียว ตัวนี้เป็นเครื่อง หก บี จี นะครับ หก บี จี หนึ่ง เทอร์โบ เทอร์โบติดเองนะครับ <coughs> ไม่ใช่โบติดมากับเครื่องเหมือนคันนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นโบไทย หรือตะแกรงออกมาแล้วครับตะแกรงแตกหมดเลยครับนี่ครับพิงอยู่ในเสานะครับ นี่ชิ้นส่วนนะครับ ต้องทำในที่แคบและรกนะครับเพราะว่าเอาออกไปข้างนอกทีไรฝนตกทุกทีครับ ก็เลยเล่นมันตรงนี้เลย เอาเอา เอาแหนบแหนบเลยยังไงเกี่ยวไปแล้วเครื่อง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 เนี่ย สั่นเพลิงเพลิงเพลิงอยู่เป็นแนวเลย เขาสิว่าลงลงสีมาเลยเว้ยเขาสิว่า รถยังดังคือลงสีขาวแท้
นั่นคือรถสีเขาไอ้เจ้าสีบ่พอได้เขาออกมูรถเขาสาร
เขา
ออกแซว
นี่ครับเราเปลี่ยนตะแกรงแบบไม่ต้องยกถาดออกเลยนะครับ ช่างคนอื่นเขายกออกนะครับเราไม่ยกออกครับเราต้องแตกต่างครับอยากแปลกต้องแตกต่างนะครับ
มันยกเยอะเดี๋ยวมันหนัก
เอาออกยากครับ ทำแบบจับน็อตอยู่ครับแต่ว่า ขี้เกียจรื้อนะครับ ท่อนตูดนี่จับน็อตหมดนะครับ เอาไปมาก็โอ๊ย ไม่ดีกว่า คับแคบนะครับ จักอะไรก็ไม่รู้ ปีก่อนๆนั้นรั่วรั่วเยอะเลยนะครับ ไอ้ แพคอนโทรลนะครับ เอ่อแต่ก่อนที่ผ่านมา สองสาม ปีนะครับผมจะเล่าให้ฟัง ไอ้น้ำมันยกหน้านี่นะครับ ตัวปั่น ตัวปั่นยกหน้าเนี่ยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับใช้งานนี่เกี่ยวข้าวไม่ถึงไร่ก็ร้อนแล้วน้ำมันพุ่งนะครับ มีฟองอากาศอยู่ข้างใน ทีแรกผมก็คิดว่าตัวปั๊มน่าจะเสียนะครับ นู่นครับ ปั๊มเป็นปั๊มปั่นดำนะครับยกดำสี่ตันเนาะ ผมคิดว่าเออปั๊มน่าจะเสียแน่เลยเว้ย ยกช้านะครับยกช้าแล้วก็ร้อนนะครับ ร้อนแบบมีควันขึ้นเลยนะครับ มีไอระเหยขึ้นเลย ก็เกือบได้เปลี่ยนปั๊มนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ แพรั่วนะครับ แพ control รั่วนะครับ ถ้าของท่านผู้ชมเป็นอยู่เนาะที่ซ่อมรถเกี่ยวอยู่นะครับแล้วมีปัญหาที่ ตัวปั่นหน้าตัวยกหน้าเนี่ยนะครับใช้งานแล้วร้อนน้ำมันพุ่ง ใช้ใช้ไปโยกบ่อยๆหน่อย ร้อนครับน้ำมันพุ่งออกในท่อระบายนะครับ แล้วมีฟองอากาศวิ่งนะครับ ถ้าปั๊มเราไม่รั่วนะ แล้วถ้าแพรั่วนะครับก็เรียบร้อยครับ เป็นที่แพนะครับแพ control นะครับ นี่ผมเปลี่ยนแพใหม่นะครับ แต่ก่อนผมใส่เป็นสามแกน สามแกนแล้ว ทีนี้มันรั่วนะครับซ่อมยังไงก็ไม่อยู่ ก็มีฟองอากาศขึ้นตลอดเลยครับแก้ไม่หายเกือบได้เปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วครับคิดว่าปั๊มพังนะครับ ทีนี้ผมลองเปลี่ยนแพเนาะ พอได้คันนี้มาก็เลย สลับเอาแพตัวนี้มาใส่ดูเออแล้วก็ซื้อตัวนี้ใส่ใหม่ ในทีนี้ทำเป็นแบบแยกนะครับ ทำเป็นแบบแยกปุ๊บ ปีที่แล้วใช้งานมาไม่ได้เติมน้ำมันไฮดรอลิกอีกเลยครับ ตรงนี้มีซึมนิดหน่อยแต่ไม่ไม่หยดนะครับแค่ แค่เปื้อนเฉยๆ เกือบได้เสียเงินซื้อ ปั๊มยกหน้าใหม่แล้วครับ ไอตัวนี้ออกที่ตรงนี้นะครับออกที่ก๊อกนะครับว่าจะทำถังใหม่อยู่เดี๋ยวดูดูเวลาก่อนครับว่า จะมีเวลา พอได้ทำไหมนะครับ มันก็รั่วลงไปนี่ไปนี่ไปนี่ แต่รั่วลงอย่างนี้ไม่ ไม่เป็นฟองนะครับมันแค่ซึมครับ น้ำมันยังเหลือเยอะเลยนี่ มันยังอยู่นี่อยู่เลยครับ ลองเช็คดูนะครับของใครที่ ยกหน้าแล้วมีฟองอากาศนะครับแล้วน้ำมันพุ่งนะครับ มันต้องมีจุดที่รั่วครับแล้วอากาศเข้าได้นะครับ ดูรอยเชื่อมรอยอะไรดีๆนะครับเนี่ยเชื่อมเอง ใช้เลสเชื่อมนะครับ มันจะ อยู่ดีกว่า รถเก่าแล้วครับรอยแตกเยอะครับ ช่วงล่างแตกเยอะครับนี่ครับ ช่วงล่างคานตัวนี้ไม่ใช่เฮดบีมนะครับตัวนี้เป็นคานรางน้ำครับ ว่าเคยผ่าดูข้างในแล้วครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ น่าจะเชื่อมเอาก่อนสักปี แล้วก็ ไปดูปีหน้าหรือปีต่อไปว่าจะได้ทำใหม่หรือเปล่า ได้ขึ้นช่วงล่างใหม่ไหม ผุหมดแล้วครับดูครับ นี่ก็ต้องตัดออกครับ ตัดวางใหม่วางใหม่สองข้าง หม้อน้ำก็ถอดออกยังไม่ได้ทำเลยครับ เอาไปวางโชว์ไว้เฉยๆ อันนี้จะ วางระวางระบบไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ใช้งานได้ดี
ร้อยว่า
หืม
ร้อยว่ากันอยู่
ลอยแบบไหนสูง คางเวทออกบ่ เอ้า <laughs> ที่แรกก็คือจังหวะเนี่ยมึงคือว่าพอดีอยู่ เออไปแนมใส่แต่ทั้งกลางว่าพอดี
แล้ว ไอ้เนี่ยสนมันเว้ย
เอ้ยบ่ได้มาแนมสนแล้วมาแนมอยู่ทั้งขางสิมันก็เห็นแต่ทั้งกลางเนาะ งัดลงก็บ่ได้ล่ะ
บ่แล้วเต็ม
เออ พาได้บ่ เดี๋ยวแปะรางก่อนแล้วเอาอันไว้
โยกไปพอโยกไปอยู่น่ะ
แต่ขันลูกปื้อแตกติ
เออ
ขันลูกปื้อแตกนี่เคาะแท้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาไปจั่งซั้นล่ะ บัดนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดให้มันแข็ง เฮ็ดจั่งใดให้มันแข็ง
แข็ง
อืม
ตัดเศษเล็กขึ้นเล็กขึ้น
ส่ำนั้นมันบ่แข็งเดะ เดี๋ยวหาเหล็ก ค้ำก่อนครับ